สวัสดีทักทาย เอฟ ซี สมาชิกเบนเทบอลทุกคนทุกท่านครับวันนี้นะครับค่ำคืนอยู่ในช่วงค่ำคืนวันพฤหัสบดีนัดสุดท้ายรอบลีกเฟสยูโรปาลีกครับเรากลับมาเจอเจอกันวันนี้พฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับหยิบยกไฮไลท์ สาม คู่เน้นๆมาฝากหน้าคลิปหน้าช่องเหมือนเช่นเคยครับก่อนที่เราจะไปเจาะลึกรายละเอียดบทความวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ทัศนฟุตบอลดีๆฝาก เอฟ ซี สมาชิกทุกท่านทุกคนไว้ด้วยครับสำหรับท่านใดที่ยังลังเลใจอยู่นะตอนนี้ยังไม่กล้าเปิดอกเปิดใจเบนอยากให้ทุกคนทุกท่านเปิดอกเปิดใจและตามเข้ามาอยู่ในครอบครัวฟุตบอลเดียวกันกับเบนเทบอลการันตีความเฟี้ยวเฉียวทุกบินครับง่ายนิดเดียวครับทุกคนทุกท่านครับปัดขวาเข้าไปได้เลยใต้รูปโปรไฟล์เบนเขียนไว้ให้แบบชัดเจนแล้วเพียงพี่น้องทุกท่านทุกคนครับเสียเวลานิดนึงอ่านคำบรรยายอ่านคำอธิบายใต้รูปโปรไฟล์แล้วทุกคนทุกท่านจะเจอประตูสู่ความสำเร็จส่วนพี่ยูแอปแดงขึ้นให้ตรงนี้แอดเพิ่มเพื่อนและก็ทักกันเข้ามาได้เลยครับนี่คือครอบครัวฟุตบอลที่ดีที่สุดในประเทศไทยนี่คือครอบครัวฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยท้าให้ลองเปิดใจและเข้ามาตามการันตีความเฟี้ยวเฉียวทุกบินครับอ่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปมากกว่านี้ รอบลีกเฟสนัดสุดท้ายค่ำคืนวันพฤหัสบดีเป็นค่ำคืนยูโรปาลีกหยิบยกมาพูดคุยกันก่อนครับมองคู่แรกกันก่อนครับคิกออฟพร้อมกันหมดเหมือนกันครับสิบแปดคู่วันนี้ตีสามตรงขอโฟกัสคู่นี้ก่อนครับจะเป็นเจ้าบ้านอย่างเรอัลเบติสครับวันนี้จะเปิดบ้านถิ่นฐานต้อนรับการมาเยือนของเฟเยนูร์ดก่อนเกมเขายกให้กับเจ้าบ้านอย่างเบติสครับวันนี้ด้วยโจทย์และแนวต้านเปิดมาเหนือกว่าเฟเยนูร์ดพอประมาณง่ายๆครับวันนี้เรอัลเบติสเล่นในบ้านตัวเองต้องบังคับชนะสถานเดียวค่อยแต่ยิ้มนะครับแต่ยิ้มเพียงครึ่งเสียงเท่านั้นภาพรวมต่างๆสำหรับแนวทางทรรศนะฟุตบอลคู่นี้เท่าที่เบนเจาะลึกรายละเอียดลงไปบวกกับกระแสต่างประเทศเบนแนะนำเชียร์เรอัลเบติสครับโมเมนตัมและก็ความมั่นอกมั่นใจยังเอื้อให้กับเบติสครับเพราะถ้าดูจากตารางคะแนนรอบลีกเฟสยูโรปาลีกเบติสณปัจจุบันอยู่ลำดับที่แปดพวกเขาต้องการที่จะเก็บสามแต้มเอามากๆเพื่อที่จะการันตีการติดท็อปแปดนะครับแปดทีมที่ดีที่สุดเพื่อผ่านเข้ารอบอัตโนมัติส่วนเฟเยนูร์ดผลงานในรายการยูโรปาลีกไม่ดีอาจจะมีลุ้นในการติดเพลย์ออฟก็ตามทีแต่วัดกันปอนต่อปอนแล้วความได้เปรียบวันนี้ยังเอื้อให้กับเรอัลเบติสไม่ว่าจะเล่นในบ้านถิ่นฐานตัวเองบวกกับผลงานในช่วงที่ผ่านมาเรอัลเบติสขึ้นชื่อในการเล่นในบ้านอยู่แล้วเพราะเล่นดีในบ้านเป็นทุนเดิมภาพรวมต่างๆเท่าที่เบนเจาะลึกลงไปแนะนำเชียร์เรอัลเบติสครับโมเมนตัมความมั่นอกมั่นใจดูเหนือกว่าแบบชัดเจน ว่ากันต่อและลุยกันต่อคู่ต่อมาขอโฟกัสคู่นี้ครับลิวจากลีกเอิงฝรั่งเศสครับวันนี้จะเปิดบ้านถิ่นฐานต้อนรับการมาเยือนของไฟบวกก่อนเกมเขายกให้ลิวครับวันนี้เล่นในบ้านถิ่นฐานตัวเองด้วยโจทย์เล่นแนวต้านเปิดมาเหนือกว่าไฟบวกเล็กน้อยเท่านั้นง่ายๆครับวันนี้ริวต้องบังคับชนะสถานเดียวค่อยจะยิ้มหวานและเฮเต็มๆสำหรับแนวทางทัศนฟุตบอลคู่นี้เบนมองว่าเกรดฟุตบอลไม่ได้หนีห่างกันขนาดนั้นและมีโอกาสฟุตบอลออกได้สามหน้าถ้ามีโอกาสฟุตบอลออกได้สามหน้าแบบนี้เบนแนะนำซื้อสองมุมมองสองหน้าอย่างไฟบวกครับไฟบวกวันนี้ถึงจะเป็นการรับบทออกมาเป็นเกมเยือนแต่จะบุกไปปิดประตูแพ้ทั้งสองทีมโมเมนตัมต่างกันครับลิวต้องการเก็บสามแต้มเพื่อที่จะการันตีผ่านเข้ารอบเพย์ออฟส่วนไฟบวกต้องการแต้มเหมือนกันน้อยๆไฟบวกได้หนึ่งแต้มการันตีการผ่านเข้ารอบต่อไปอัตโนมัติติดหนึ่งในแปดวัดกันปอนต่อปอนแล้วผลงานลิวณช่วงเวลาปัจจุบันหลุดเยอะครับ สี่ห้า เกมหลังสุดมีหลุดบ่อยมากครับคุณภาพเกมรับละหลวมแล้ววัดกับเกรดฟุตบอลของบุนเดสลีกาเยอรมันอย่างไฟบวกผลงานช่วงหลังๆมาดูกระเตื้องขึ้นมาเยอะกับวันนี้เบนซ์มองว่าโอกาสที่ไฟบวกจะหลุดแพ้ยากซะเหลือเกินครับเพราะถ้า เอาตามความเป็นจริงถ้าไฟบวกได้หนึ่งแต้มพวกเขาก็การันตีการผ่านเข้ารอบอัตโนมัติแล้วเท่าที่เบนเจาะลึกรายละเอียดลงไปกระแสก็ไม่ได้เอื้อริวขนาดนั้นแนะนำเชียร์ไฟบวกครับวันนี้ถึงจะเป็นการรับบทออกมาเป็นเกมเยือนแต่จะบุกไปปิดประตูแพ้ ปิดท้ายไฮไลท์คู่ที่สามที่เบนหยิบยกมาพูดคุยเบนขอมองที่โอลิมปิกลียงครับจ่าฝูงรอบลีกเฟสยูโรปาลีกณปัจจุบันครับวันนี้จะเปิดบ้านถิ่นฐานต้อนรับการมาเยือนของ พี เอ โอ เค ซาโลนิกาคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้ลียงเปิดมาดูดีกว่า พี เอ โอ เค เล็กน้อยเท่านั้นครับถ้าวัดกันด้วยโจทย์นะครับสำหรับแนวทางทรรศนะฟุตบอลคู่นี้เบนแนะนำให้มองสูงเต็มเกมครับการันตีจบ เก้าสิบ นาทีมี สาม ประตูให้รับชมลียงพวกเขาการันตีการผ่านเข้ารอบอัตโนมัติเป็นที่เรียบร้อยถึงจะแพ้ถึงจะชนะหรือเสมอการันตีแน่นอนครับส่วน พี เอ โอ เค เกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็การันตีการไปรอบเพย์ออฟอย่างแน่นอนครับคืออยากจะบอกว่าทำไมวันนี้เบนอยากให้มองสูง หนึ่ง ด้วยสถิติลียง แปด เกมหลังสุดชนะรวดคุณภาพเกมรุกณปัจจุบันกำลังมีความมั่นอกมั่นใจเจ้าหนูเอนดิกที่ยืมมาจากเรอัลมาดริดช่วงหลังๆลงสนามเป็นตัวจริงผลิตสกอร์ได้เป็นกอบเป็นกำนัดล่าสุดถล่มแมตช์ไป ห้าสอง เจ้าหนูเอนดิกทำไปสองลูกและก็หนึ่งแอสซิสต์มาเจอกับ พี เอ โอ เค ซาโลนิก้าผลงานในลีกพวกเขาก็ดีคุณภาพเกมรุกก็ดุดันเจอเจอกันวันนี้ลียงชื่อชั้นดูดีกว่าแบบชัดเจนแต่ อยากให้เชียร์คืออยากให้เชียร์สูงเต็มเกม เชียร์ทั้งลียงและเชียร์ทั้ง พี โอ เค โซโลนิก้าให้ช่วยกันทำประตูเยอะๆก็เพียงพอ การันตีจบ เก้าสิบ นาทีมี สาม ประตูให้รับชม นี่คือ สาม คู่เน้นจัดหนักไฮไลท์มาเสิร์ฟกันก่อนที่เหลือเราไปเจอเจอกันในครอบครัว เบนซ์พร้อมจัดวางแนวทางเน้นๆหนักๆไว้ให้ย้ำเหมือนเดิมครับ สาม ทีมเน้นนี้แยกเน้นทุกทีมการันตีกำไร จะประกอบไปด้วยเรอัลเบติส ไฟบวก และปิดท้ายสูงรียงเจอกับ พี เอล เค สโลนิก้าที่เหลือเราไปเจอกันในครอบครัวนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านครับ ดูบอลให้มีความสุข ดูบอลให้สนุก แล้วเราแล้วเราไว้กลับมาเจอเจอกันใหม่ สวัสดีครับ